โอ้ยตรงนี้น่าจอดถ่ายรูปมากเลยเดี๋ยวมาจอดถ่ายรูปสวัสดีครับ <laughs> มองกันทั้งต้นไม้
เออแป๊บนึงนะ
อ๋อ
สวยมากถ่ายรูปสิลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับ คิดถึงทุกคนมากๆเลย <laughs> วันนี้เราเดินทางกันแต่เช้านะครับก็ยังเป็นการขี่รถนะครับ ออกไปท่องเที่ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบไปเที่ยวจ๋าๆเลยนะ อาจจะไปขี่รถเล่นอะไรอย่างนี้ก่อน เพราะว่าบางที่มันก็ยังไม่ได้เปิด 100% อะไรอย่างนี้นะ และทริปวันนี้ เราจะเดินทางไปกับน้องนนท์อีกแล้วนะครับ ซึ่งจะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อาจจะไปตามล่าสถานที่ที่เขาถ่าย Extraction นะครับ ใน Netflix เป็นหนังดังนะฮะ ลองไปชมหนังกันได้นะครับ คือเขามาถ่ายที่ราชบุรีนี่แหละ แต่จุดมุ่งหมายหลักครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ตรงหินเขางูนะครับ ตรงที่เขาไปถ่ายกันนะที่เขากระโดดน้ำอ่ะเห็นเขาบอกว่าตรงนั้นมันสวย แล้วก็สงบมาก เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ วันนี้เราเอา Forza มาวิ่งนะครับ เพราะว่า เวฟวิ่งเยอะแล้ว สลับมาใช้คันนี้บ้าง ก็ห่างทริปกันไปประมาณแบบ2 เดือนเลยเนาะที่เราไม่ได้ออกกัน ก็อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้ยังเป็น one day trip ไปก่อนนะครับเดี๋ยว ระหว่างทางจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราแวะรับน้องนนท์สักครู่นึง ไม่รู้น้องมายังอ่ะมาแล้วนี่ ใช่หมวกลายนั้นจริงๆเลย นะครับ เดี๋ยวครับตอนนี้เราก็รับน้องมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ ราชบุรีกันเลยนะครับ <laughs> อันนี้ขี่เรื่อยๆ โค้งตรงนี้จะอันตรายนิดนึงต้องระวังเลยนะใครมา เส้นแจ้งหน้าเมเจอร์ ขับช้าๆนะครับ เนี่ยรถขูดไอ้นี่เต็มเลย หลุดโค้ง เดี๋ยวเราวิ่งเส้นราชพฤกษ์นะครับยาวๆไปลงที่บรมเลย ตอนเช้ารถก็ยังไม่ติดมากนะ ไปครับ เดี๋ยวเราแวะทานอะไรรองท้องสักครู่หนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็เจอจิฟฟี่ด้วยจะบอกว่าไมโลเย็นจิฟฟี่อร่อยมากครับกินแล้วแบบตื่นแน่นอนแล้วก็แบบมันหวานดีอะ เดี๋ยวเราแวะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้น้องเติมน้ำมันด้วย โอเคครับท่านผู้ชมเราก็พักกันเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะ ไปเหลืออีกประมาณไม่ถึง100 โลแหละใกล้ๆช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับท่านผู้ชม ร้อนมาก <laughs> ตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดนครปฐมเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ก็ชั่วโมงครึ่งแล้วแหละจากบ้านนะเมื่อกี้เราก็พักไปประมาณ20 นาทีได้มั้ง เดี๋ยวเราแวะซื้อขาหมูแป๊บนึงนะเอาไปกิน จะไปหาที่นั่งกินชิวๆ หิวยัง อะไรนะเดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้นก็ได้มันมีที่นั่งกินอยู่ เฮ้มานั่งกินข้าวกันครับ
บางว่า
มาทำอะไรนะ
มาเพื่อกินข้าวขาหมูบางว่า
ใช่เหรอ
เออ แล้วก็กลับ
<laughs> เออ กินข้าวนอกบ้านว่างั้น มองกล้องหน่อยเร็วมองกล้องแล้วมองกล้องนี่มองกล้องมองกล้องเจ้าของปั๊มเลยนะเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวทั้งปั๊มเมื่อกี้ก็ให้ข้าวกินไว้นิดนึงมาส่งมันส่ง <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อวันนี้พักเยอะ <laughs> น่าจะง่วงไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าถ้ามานี่นะ คือวันนี้ก็ค่อนข้างโชคดีนะที่เหมือนพายุจะเข้าแต่ว่าไม่ได้มาตกแถวนี้หรอกทำให้แดดมันยังไม่ออกแล้วก็อุณหภูมิยังคงที่อยู่33นะแต่ว่ามันก็อ้าวๆแหละ มันก็ยังดีกว่าช่วงบ่ายอ่ะ คือวันนี้เราคงกลับช่วงประมาณ10 โมงก็กลับแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้แบบอากาศร้อนไม่ทนอ่ะไม่สู้อ่ะ <laughs> นี่ตอนนี้เราก็เข้าราชบุรีแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะถึงแล้วแหละ อีก5 โลถึงแล้ว ท่านผู้ชมครับข้างหน้าเราก็คือเป็นอุทยาน หินเขางูนะครับ ก็เรามาล่าสุด ตอนที่พา สาวมานะครับ ก็คือ คุณตั๊กนั่นเอง ถ้าใครยังไม่ดูนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์มาให้ด้านบนนะครับ รูปตัวไอ ลองกลับไปดูได้นะครับ ครั้งนี้เราพาสายซ้อนมาเองนะครับ <laughs> วันนี้ก็คงมาแบบ มาแค่ถ่ายรูปใกล้ๆนี่แหละ คงไม่ได้ไปไหนแหละ เดี๋ยวพาวนเข้าไปดู ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยังนะครับ ก็เขียวๆอยู่แล้วเนี่ย ช่วงเนี้ย แถวเนี้ย โอเค เดี๋ยวพาขับวนไปดูกันนะครับ วันนี้อากาศกำลังดีนะ ไม่ร้อนเลย แต่ถ้าจอดก็เหงื่อออกได้ <laughs> นะครับ ก็ยังเขียวๆอยู่ อ๋อ ตรงนี้ปิดไม่ให้เข้านะครับ ตอนนั้นที่เราเข้าไปถ่ายก็ด้านนี้เลย คือตอนนี้เขายังไม่ให้เข้านะครับ เขายังปิดอยู่ ตรงสะพานที่ไปเดินนะครับ แต่เดี๋ยวเรา จะลองไปตรงอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่มีคน ฮะ อันนี้คือดอกไอ้นี่นะครับ อะไรนะ ดอกหางนกยุง ตอนนี้นะครับ เริ่มบานแล้ว เดี๋ยว เราได้มีโอกาสกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ปากช่อง เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน แต่สวยมากเลยอุโมงค์ตรงเนี้ย สวยสวยสวย เนี่ยดูดิ ดอกเริ่มร่วงแล้วอะ แสดงว่า น่าจะเพิ่งขึ้น เนี่ยสวยมาก สวยมาก ก็สวยอยู่นะวิวดี น้องหมา เอออย่าตัดหน้าสิ <laughs> โอ้ยตรงนี้น่าจอดถ่ายรูปมากเลยเดี๋ยวมาจอดถ่ายรูป เฮ้ยเนี่ยจอดถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเดี๋ยวขาออกมา ดูดิคือแบบอันนี้ดอกเพิ่งขึ้นเนี่ยมันเลยเป็นสีเหลืองๆอยู่ อ้าวเหรอ อ้าวใช่ตรงนี้ปะเนี่ย
มองอะไร
มาจอดถ่ายรูปแล้วกันทั้งนั้นนะ <laughs> เอาวนกลับวนกลับ ต้องหันหน้าเข้าทางนี้สวย เนี่ยจอดใต้ตรงเนี้ย จอดตรงนี้นะ โอเค โอเคตรงนี้แล้วกันตรงนี้สวย ตรงนี้สวยตรงนี้สวยทริปนี้จริงๆเรามาแค่ถ่ายรูปนะครับ <laughs> มากินข้าวขาหมูกับถ่ายรูปคือตรงนี้สวยมากนะมีน้องลิงด้วย ดีครับ
อย่าวางอะไรไว้ข้างนอก
พยักหน้าด้วยสวัสดีครับ <laughs> มองกันทั้งต้นไม้ <laughs> สวยสวยสวย ดอกสีเหลืองนี่ใช่ป่ะอ้วน ใช่ดอกหางนกยูงป่ะ
ใช่คนละสีกันไงมีหลายสี
อ๋อสวยสวย ทุกคนครับตอนนี้ผมหาไม่เจอที่เขาไปถ่ายอะไรกัน <laughs> ตอนนี้เข้าไปไหนก็ไม่รู้มั่วมากเลยผมอะ <laughs> แต่เมื่อกี้ได้รูปสวยมากครับอยู่ตรงคือถ้ามาจากทางที่เราเข้ามานะครับ เลยตรงที่สะพานที่เขาเดินกันอะอีกนิดนึงนะ แล้วก็ มันจะมีถนนเข้าไปทางซ้ายเป็นทางตันตรงนั้นสวยมาก เป็นแบบเป็นช่องหินพอดีช่องเขา แล้วมีต้นหางนกยูงสวยเลยครับตรงนั้นถ่ายรูปสวยมาก ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณหินเขางู หมดเลย แต่ตอนนี้ผมยังหาที่เขาไปถ่ายยังไม่เจอเลยสงสัยยังไม่ได้ศึกษามาว่าเขาเข้าตรงไหน แต่ <laughs> ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรครับผมได้รูปสวยแล้วก็โอเค ภารกิจวันนี้ถือว่าสำเร็จอะ <laughs> ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้อ้อมกลับมาที่เดิมแล้ว เดี๋ยววนอีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าไม่เจอก็ไม่เจอ
เอาอีกไหม
<laughs> มีมาให้อาหารลิง <laughs> ขอบคุณ
อ๋อหมดแล้วเหรอ หมดแล้วอ่ะสามอันอ่ะ
นู่นไงมากัน มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ มือยังว่างอยู่เออ
มาแล้ววิ่งมากันแล้ว แสดงว่าแก๊งนั้นอะที่อยู่ตรงสามแยกอะมา วันนี้ภารกิจไม่สำเร็จไม่เป็นไร แต่เราได้มาให้อาหารลิงกับถ่ายรูปก็โอเคแล้ว <laughs> เราไม่ได้ศึกษามาก่อนนะครับ
ได้อุดหนุนยาย
ว่ามันอยู่ตรงไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลย เอาอีกไหม มาเลยมาเลย โอ้โอ้โอ้อย่าตีกันสิ
โอ้ย มีเยอะแยะ มีเยอะแยะ ไม่ต้องกลัว
อ่ะ
เออ ขับช้าๆหน่อยก็ได้ <laughs> กระโดดเอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> โอ้ขี้งกอ่ะ ขี้งกเบเบ้อ่ะ โอ้โห
ค่ะ โอ้โอ้ โอ้แป๊บนึงนะ
อ๋อ
ค่ะ อ่ะพี่เบิ้มอย่ามาเกาะฉันนะ
อะไรไหม
เอาตัวเล็กแย่ง
เมื่อกี้นะครับ คุณยายที่เราไป อุดหนุนข้าวโพดนะครับ ยายแกบอกว่าถ้ามาก็ มาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขางูด้วย ถ้าไม่ไหว้ก็ถือว่ามาไม่ถึง <laughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อุดหนุนชุดละ20 บาทเนาะ โอเคครับ วันนี้ 10 โมงพอดีแล้วนะครับ ก็เราใช้เวลาทั้งทริปตอนนี้ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง <laughs> เราแค่มาถ่ายรูปไหว้ศาลแล้วก็เดินทางกลับนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ามาขับรถเล่นแล้วก็ได้รูปใหม่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ยังไงก็รอชมทริปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปไหนกันนะฮะ นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรานะครับ จะได้ติดตามทริปท่องเที่ยวของเรานะครับ ไปเรื่อยๆกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ